สวัสดีครับผมคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีโอกาสสวัสดีปีใหม่กันเลยนะครับว่าปีใหม่ปีนี้ สองห้าหกศูนย์ ปีห้าเก้าผ่านไปแล้วก็ปีใหม่เข้ามานะครับ <coughs> ปีใหม่นี้ผมอัดมาสัปดาห์นี้อาจจะช้าสักนิดหนึ่งในคลิปสัปดาห์ที่ผ่านมาเราไม่อัดคลิปไว้นะครับผมช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ เจ็ดนี่เราไม่ได้อัดคลิปไว้เพราะว่า ภารกิจเยอะครับผมนะนะไปต่างจังหวัดด้วยแล้วก็กลับมาแล้วก็งานเพียบเลยนะครับผมนะก็มาอัดมาสัปดาห์ที่สองของปีนะครับแล้วก็ถือโอกาสสวัสดีก็คงไม่สายจนเกินไปนะครับ ขอบคุณครับผมที่ผู้ที่เข้าไปกดนะครับผมติดตามแล้วก็ยังมีโอกาสมาดูหมอกับผมที่วัดศรีบุญเรืองนะครับผมนะก็บอกว่าติดตามอยู่นะคะอาจารย์ทำไมไม่ลงคลิปเลยสัปดาห์นี้นะครับก็เห็นเห็นนี่แหละครับผมนะคนก็ บาง <coughs> วันก็กลับสามทุ่มสี่ทุ่มทุกวันนะครับผมนะคือเริ่มงานถ้าถ้าเริ่มงานก็แปดโมงบางทีก็กลับสามทุ่มนะผมกว่าจะเสร็จลูกค้าเสร็จแต่ละคนทั้งหมดเลยก็สามสี่ทุ่มกันเลยทีเดียวก็ช้าหน่อยนะครับ นะครับก็ปีใหม่ก็ได้รับความเมตตาจากนะครับผมนะ <coughs> พระครูนะครับผมที่ท่านเห็นอยู่นี้ไม่ใช่อะไรนะครับนี่คือผ้ายันนะครับผมนะนี่นะครับผมนะผ้ายันนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูวินัยธร รุ่งแสงทิติยาโนนะครับผมนะลูกศิษย์ของเอ่อพระพรหมมังคลาจารย์หรือท่านเจ้าคุณธงชัยนะครับ ท่านเป็นพระครูวินัยธรนี้ท่านเป็นรองเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองนะครับได้เมตตามอบพระยันนี้ให้นะครับผมนะ อาจารย์ต้วยเป็นผู้ที่ บำเพ็ญประโยชน์ผู้ประธานนะนะนะเป็นคนบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดนะครับผมนะใบนี้พระผ้ายันผืนนี้เนี่ยครับผมนะ นะก็ ถ้าหากว่าในนี้มีลายเซ็นของ พระพรหมมังคลาจารย์ด้วยนะครับผมหรือท่านเจ้าคุณธงชัยด้วยนะครับผมนะตรงนี้ถ้าถ้าไปบูชาตรงนี้เนี่ยผืนนี้ก็น่าจะประมาณสัก นะครับคือคร่าวๆนะครับผมนะขั้นต่ำก็ ไม่มีลายเซ็นที่ หนึ่งพัน นะผมนะแต่ถ้ามีลายเซ็นที่ ห้าพัน นะครับผมนะตรงนี้นะครับเนี่ยตอนนี้นะได้กับนี่ผืนนี่นี่ผืนที่หนึ่งนะครับหนึ่งนะครับสองได้ได้รับความเมตตานะครับผมนะจากพระเดชพระคุณนะครับผมนะท่านรองเจ้าอาวาสนะครับผมนะท่านพระครูวินัยธร รุ่งแสงทิติยาโนนะครับผมนะได้ให้ผ้ายันมานะครับผมนะเป็นผ้ายันนะผมนะโอ้ก็ <coughs> ปีใหม่นะครับผมได้ผ้ายันมาก็ถือว่าลูกค้าหรือลูกศิษย์นะครับผมนะครับข้างเลยทีเดียววันที่เอาผ้ายันไปวันที่ได้รับผ้ายันจาก ท่านในวันแรกก็ได้กลับไปสี่ทุ่ม <laughs> นะครับผมนะโอเคนะครับก็วางในพานนี้ก่อนนะครับเอาละนะครับผมนะข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราก็คงจะไม่ต้องดูอะไรมากมายเราเห็นข่าวนะผมข่าวก็มีแต่ข่าวสะเทือนใจทั้งนั้นเลยนะครับผมนะเป็นเรื่องของดวงนะครับเอ่อเป็นเรื่องของ คิดว่านะครับคงจะดีขึ้นแล้วล่ะครับผมในเศรษฐกิจของประเทศไทยเรานะครับผมนะโอเคนะครับเราจะไม่พูดอะไรมากมายนักนะครับผมในสัปดาห์นี้เราไปพูดถึงเรื่องดวงกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ ถามว่าอาจารย์มีคนถามผมว่าอาจารย์โต้ยครับไม่พยากรณ์ดวงเป็นรายปีนะผมเป็นของพวกราศีบ้างไหมนะครับอยากจะทำครับผมนะ จริงๆแล้วนี่อยากทำแต่ไม่มีเวลาจริงๆนะครับผมนะเอาแค่คลิปนี้ลงคลิปสัปดาห์นี้ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับเอาละครับเราไปดูกันเลยว่าดวงคุณทั้งเจ็ดวันในช่วงปีใหม่นี้จะเป็นอย่างไรจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะเราไปดูว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะ เราเริ่มที่วันอาทิตย์กันเลยครับผมนะว่าสัปดาห์นี้นับก่อนนะครับผมถึงวันนี้นี่ไทยก็สดๆกันเลยนะครับผมนะเออวันนี้วันอะไรนะเนี่ย <laughs> นะครับเจ็ดเอ่อเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองเอ่อตอนนี้เราถ่ายทำเนี่ยคือวันที่เจ็ดนะครับผมนะน่าจะเริ่มวันที่แปดนะครับผมนะ แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่วันที่แปดถึงวันที่สิบสี่กันเลยทีเดียวนะครับเราไปเริ่มที่วันอาทิตย์กันเลยว่าวันอาทิตย์เราเป็นยังไงบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ นะฮะ วันอาทิตย์เนี่ยนะผมนะเราจะดีหรือไม่ดีครับผมนะก็ได้เห็นกันเลยนะครับผมนะ <coughs> รีไพ่เลยอย่างนี้เลยนะครับ สี่ นะครับห้าอ่ะถามว่าอาจารย์โต้ยทำไมใช้ไพ่เยอะจังนะผมนะก็จะได้เห็นไพ่ละเอียดนะครับผมนะใบแรกที่เราหยิบได้กี่คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับได้ไพ่สี่ดาบ สี่ดาบขึ้นมาครับผมนะใบที่สองนะครับผมก็คือไพ่ เด็ดนะครับผมนะหนึ่งกับสองในช่วงนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผมนะให้ระวังนิดนึงนะครับผมนะเรื่องของสุขภาพนะครับผมนะสุขภาพในช่วงนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับผมช่วงนี้จะปวดหลังจะปวดเมื่อยถ้าคุณกำลังจะมีความรักช่วงนี้คุณกำลังจะมีปัญหากันหรืออยากจะแยกกันอยู่ชั่วคราวก็ได้นะครับผมในช่วงนี้นะครับผมนะ นี่คือไพ่คือแจ็คดาบแจ็คดาบถ้าเป็นผู้หญิงได้ครับผมนะถ้าผู้หญิงหยิบจะได้เป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังครับผมผู้ชายจะเห็นแก่ตัวนะครับผมนะผู้ชายจะเอารัดเอาเปรียบเรานะครับผมนะ ข้อต่อไปครับผมนะดวงเขาคือไพ่แปดไม้เท้า คนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้ครับผมนะคุณด้านหน้าที่การงานคุณขยายงานดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมนะการงานถือว่าไม่มีปัญหาเลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็สรุปได้ว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นี้ครับผมนะก็โดยภาพรวมคือไพ่ช่วงนี้ยังมีอุปสรรคอยู่นะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเอาละครับผมตอนนี้เราไปดูผู้ที่เกิดวันจันทร์กันเลยทีเดียวนะครับวันจันทร์ก็พูดให้ฟังเลยว่าการงานนะครับผมพูดที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยครับการงานได้ไพ่แปดไม้เท้าการงานได้ไพ่แปดไม้เท้าคือการงานโอเคมากขยายตัวดีมากนะครับการงานการเงินไม่มีปัญหานะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นี้ข้อควรระวังครับผมให้ระวังเรื่องของสุขภาพถามว่าเสี่ยงโชคได้หรือไม่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นี้ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคให้ไปทำบุญที่วัดนะผมนะให้ทำบุญลงศพจะดีมากนะครับผมจะได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือได้โชคได้ลาภจากสิ่งที่ลี้ลับหรือพูดง่ายภาษาชาวบ้านคือได้โชคได้ลาภจากวิญญาณนั่นเองนะครับผมนะโอเคเราไปดูผู้ที่เกิดวันจันทร์กันเลยทีเดียวนะครับ สาม สี่ ห้าโอเคนะครับ เนี่ยเราถ่ายทอดกันถ่ายทำกันสดๆกันเลยนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับเราโต๊ะก็เล็กมากครับผมนะได้ไพ่ราชาถ้วยนะครับผมใบนี้ ราชาถ้วยขึ้นมานะผมนะสองได้ไพ่ห้าเหรียญแน่นอนครับราชาถ้วยถ้าบวกห้าเหรียญเข้าไปก็คือผู้ที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้จะเน้นเรื่องการทำบุญนะครับผมในช่วงนี้นะครับจิตวันจันทร์เป็นคนจิตใจอ่อนไหวอยากทำบุญนะครับผมช่วงนี้จะมีซองเข้ามาเยอะนะครับผมนะ ได้ไพ่ judgment ขึ้นมานะครับผมนะผู้ที่เกิดวันจันทร์ควรจะมาไหว้พระพิฆเนศนะครับผมนะถามว่าไปไหว้ที่ไหนครับพระพิฆเนศถ้าไม่มีที่ไหว้ยังไม่มีที่อยู่ใกล้ๆรามคำแหงก็มาที่วัดศรีบุญเรืองนี่แหละครับผมนะมีพระพิฆเนศมีเครื่องไหว้ให้ด้วยนะครับผมนะฮะโอเคนะครับต่อไปนะครับผมนะมาดูเลยว่า Page of Wands ผู้ที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้ถ้าคุณกำลังคิดอยากได้รถนะครับช่วงนี้กำลังคิดจะออกรถอยู่ช่วงนี้คุณจะได้รถแล้วตอนนี้นะครับผมนะหรืออีกในหนึ่งก็คือถ้าคุณคิดกำลังจะเดินทางไกลนะครับผมนะจะมีข่าวดีในการเดินทางไกลด้วยนะครับผมนะ สรุปผู้ที่เกิดวันจันทร์แน่นอนครับผมคุณจะไม่กล้าหมุนเงินจะกล้าตัดสินใจครับผมจะทำธุรกิจช่วงนี้จะดีมากนะครับผมนะได้ไพ่แจ็คเหรียญขึ้นมานะครับผมนะ สรุปเลยว่าการงานครับผมผู้ที่เกิดวันจันทร์หนึ่ง การงานคุณจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณนะครับผมช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับการเงินครับผมหาเงินได้เยอะหมุนเงินได้เยอะแต่ก็จะมีซองเข้ามาเรียอะไรเยอะเช่นกันนะครับผมนะความรักครับผมผู้ที่เกิดวันจันทร์ได้ไพ่ judgment ถ้าจะมีความรักเข้ามาช่วงนี้แน่นอนผู้ที่เกิดวันจันทร์จะเจอความรักแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันเลยนะครับผมช่วงนี้ นะครับรวมของคุณนะโชคลาภครับผมจะได้โชคลาภจากเด็กๆนะครับผมผู้ที่เกิดวันจันทร์สรุปในการลงทุนครับผมดีมากนะผมผู้ที่เกิดวันจันทร์นี้นะครับอ่านะครับ เอาละอาจารย์ทำไมวันอาทิตย์ไม่อ่านแบบแบบนี้บ้างล่ะคะอาจารย์อยากจะอ่านแบบนี้ครับผมแต่ดวงชะตามันก็ดูต้องดูที่หน้าไพ่ด้วยนะครับผมนะ อืม โอเคนะครับนะ เอาล่ะผู้ที่เกิดวันอังคารบ้างนะครับ ปึ๊บนะ หนึ่ง สอง นะฮะ สาม สี่ ห้านะครับโอเคนะครับ เราไปดูผู้ที่เกิดวันอังคารกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารครับผมแน่นอนครับได้ไพ่ควีนไม้เท้าควีนไม้เท้าคือเน้นเรื่องงานเป็นหลักเลยนะผมถ้าเป็นผู้หญิงหยิบได้ไพ่ใบนี้คนที่เกิดวันอังคารนะครับผมนะช่วงนี้จะเรียกว่าทำงานเก่งเน้นสนใจเรื่องงานมากเป็นพิเศษเลยนะครับผมช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับได้ไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่ใบต่อไปคือไพ่ Temperance ช่วงนี้เป็นชีพจรรองเท้าครับผู้ที่เกิดวันอังคารจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างครับผมทำไปหมุนไปหมุนมานะผมนะช่วงนี้นะครับผมนะช่วงนี้เน้นเรื่องงานเป็นหลักเลยนะครับผมนะ ด้านของความรักช่วงนี้ถ้าเป็นผู้ที่เกิดวันอังคารช่วงนี้นะครับ ถ้ามีแฟนอยู่เรารักกันอยู่แต่เราจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับผมผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ ด้านของครับผมอีกในหนึ่งก็คือนะผมนะดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอังคารได้ไพ่แปดดาบจะเป็นคนที่คิดมากนะครับในช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันอังคารนี้นะครับผมคิดมากนิดนึงนะครับนะคิดมากเรื่องอะไรคิดมากเรื่องเงินเพราะได้ไพ่สองเหรียญขึ้นมาด้วยนะครับโอเคเราไปสรุปเลยว่า <coughs> การงานครับผมนะได้ไพ่ควีนไม้เท้าขึ้นมาแน่นอนครับผู้ที่เกิดวันอังคารช่วงนี้การงานดีอยู่แล้วนะครับผมนะเน้นเรื่องงานเป็นหลักเลยการเงินครับแน่นอนครับมีการหมุนเงินจับจ่ายใช้ช้อยนะผมนะช่วงนี้ทำธุรกิจอย่างหนึ่งก็จะไปอย่างหนึ่งนะผมนะช่วงนี้นะครับผมนะอยากทำธุรกิจเพิ่มนะผมว่างั้นเถอะนะครับแต่ก็ไม่กล้าลงทุนเพราะไพ่ Temperance นะครับความรักครับผมไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับผมช่วงนี้ได้ไพ่ The Star นะครับผมนะ นะครับ คุณคิดยังไงครับช่วงนี้เครียดนะผมช่วงนี้หาเวลาว่างนะครับผมไปเสริมสวยนะครับถ้าเป็นผู้หญิงนะครับแปดดาบใบนี้นะครับผมนะสรุปนะครับผมช่วงนี้หมุนเงินเยอะนะครับผู้ที่เกิดวันอังคารก็เน้นนะว่าวันอังคารนี้ช่วงนี้ทำอะไรก็ตามการงานดีอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูผู้ที่เกิดวันพุธกันบ้างนะครับ โอ้นะครับ นะฮะ เอาล่ะผู้ที่เกิดวันพุธเป็นอย่างไรกันบ้าง สอง สาม สี่ ห้าโอเคนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับผมคุณได้ไพ่ไปไหนหนึ่งก็คือได้ไพ่เจ็ดดาบ ถ้าได้เจ็ดดาบขึ้นมาครับผมบอกให้ฟังเลยว่าคุณเป็นคนค่อนข้างให้ระมัดระวังครับผมนะช่วงนี้นะผมจะถูกคนรอบข้างคิดไม่ดีกับเรานะครับผมนะถ้าเป็นผู้หญิงนะครับช่วงนี้ให้ระวังให้ระมัดระวังครับผมนะสามีชาวบ้านจะมาพัวพันนะครับผู้ที่เกิดวันพุธนี้ครับผมได้เจ็ดดาบขึ้นมาด้วยนะผมนะให้ระวังบริวารด้วยนะครับ ข้อต่อไปครับผมนะการเงินครับผมนะผู้ที่เกิดวันพุธนี้ได้ไพ่ราชินีเหรียญแน่นอนครับผมนะฮะการเงินคุณกำลังอู้ฟู่เข้ามาช่วงนี้นะครับผมนะหาเงินเก่งหาเงินคล่องนะครับผมนะ ข้อต่อไปครับผมนะชีวิตของคุณถ้ามีแฟนอยู่ครับผมนะช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยแฟนค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวหน่อยนะครับผมได้ไพ่สี่เหรียญนะครับผมนะกอดเงินไว้เลยนะผมนะเห็นแก่ตัวนะขี้หึงอีกต่างหากนะคุณนะนะแต่ฉันมีได้แต่เธอห้ามมีอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะ ข้อต่อไปครับได้ไพ่เก้าไม้เท้าคุณกำลังจะทำงานหนักท้อใจกับงานนะคุณนะช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันพุธนะครับสรุปนะผมผู้ที่เกิดวันพุธช่วงนี้หาเวลาว่างครับผมมาไหว้พระนะผมพระปางชนะมารนะครับผมนะอาจจะเป็นหลวงปู่สุโขทัยนะครับผมนะหรือนะครับผมเป็นพระ ควรจะ <coughs> นะครับหาเวลานั่งสมาธินะครับผมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันพุธนะครับการงานครับผมนะคนที่เกิดวันพุธได้ไพ่เจ็ดดาบแน่นอนครับเรื่องงานให้ระวังตัวไว้นะครับผมจะถูกคนรอบข้างจะนินทาลับหลังเรานะครับการเงินครับได้ไพ่ราชินีเหรียญการเงินดีมากนะผู้ที่เกิดวันพุธนี้นะครับความรักในช่วงนี้จะเจอคนที่เห็นแก่ตัวหน่อยนะครับผมนะผู้ชายที่เห็นแก่ตัวขี้เหนียวนะครับผมนะ นะข้อต่อไปก็คือการดวงตาคุณจะมีความทำงานหนักไหมจะให้ระมัดระวังสุขภาพ หาเวลาว่างมาทำบุญด้วยระวังสุขภาพจะปวดหัวนะครับนะครับเอาละเราไปดูผู้ที่เกิดวัน เราไปดูผู้ที่เกิดวัน พฤหัสกันเลยครับผมนะ โต๊ะนี้เล็กมากเลยนะครับนะ อ่านะฮะ เอาละผู้ที่เกิดวันทั้งนะ โอเคนะครับ เราไปดูผู้ที่เกิดวันพฤหัสกันเลยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมนะ นะแน่นอนครับผมได้ไพ่ Temperance อีกมาแล้วนะครับผมช่วงนี้คุณจะเดินทางบ่อย คิดจะเดินทางไปต่างประเทศช่วงนี้คุณเกิดวันคุณที่เกิดวันพฤหัสจะดีมาก คนที่เกิดวันพฤหัสนะครับผมช่วงนี้จะเดินทางนะผมนะนะช่วงนี้นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่รู้เดินทางไปต่างจังหวัดบ้างหรือเปล่านะครับผมผู้ที่เกิดวันพฤหัสนี้นะครับ ข้อต่อไปนะครับผมนะคุณเป็นคนสนใจเรื่องงานนะครับผมผู้ที่เกิดวันพฤหัสนี้นะครับผมนะทำงานเก่งนะผมช่วงนี้นะครับ ความรักของคุณช่วงนี้กำลังจะดีขึ้นคือสิบถ้วยนะครับผมนะผู้ที่เกิดวันพฤหัสตรงนี้เบ่งบานกับความรักนะครับแต่คุณเองก็ยังมีความเครียดอยู่นะครับผมนะก้าวดาบขึ้นมาระวังสุขภาพปวดหัวและสายตาด้วยนะครับผมนะสรุปผู้ที่เกิดวันพฤหัสก็คือช่วงนี้จะเจอคนรักเก่าๆนะผมนะจะได้เจอเพื่อนเก่าๆคนรักเก่าๆถ้าคุณยังมีแฟนอยู่ก็คือคบกับคนเก่าๆคนนี้อยู่นะครับผมช่วงนี้เรียกว่าดวงตาถือว่ามีความสุขแต่ระวังเรื่องของสุขภาพอย่างเดียวนะครับ ต่อไปเราไปดูผู้ที่เกิดวันศุกร์กันเลยทีเดียวนะครับ พฤหัสดูไปแล้ววันศุกร์เนี่ยขอบคุณนะครับผมนะผู้ที่มาแล้วก็บอกว่าอาจารย์เดี๋ยวก็บอกวันผิดเดี๋ยวก็บอกวันพุธวันพฤหัสเป็นอะไรครับผมก็ทวงกันได้ครับนี่แหละครับผมมันคือการถ่ายสดๆอย่างนี้แหละครับผมนะ <coughs> อาจารย์ตัวก็มีคนมีคนมาดู สามพัน สี่พัน สองพัน บ้างนะครับผมนะก็โอเคแล้วนะครับผมได้ได้กันตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเรามาดูผลวันศุกร์ครับ <coughs> เอาล่ะนะครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แน่นอนครับนะครับ นะผู้ที่เกิดวันศุกร์ได้ไพ่ใบนี้คือการเดินทางนะคุณนะช่วงนี้เดินทางบ่อยนะครับผมนะช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับเดินทางเพื่ออะไรคะอาจารย์ไพ่ใบนี้ก็คือมาคือการเดินทางแล้วยังไม่พอครับผมช่วงนี้ตำแหน่งงานจะเคลื่อนขึ้นด้วยนะครับผมนะช่วงนี้คนที่เกิดวันศุกร์นะครับผมนะ ด้านของความรักนะครับผมนะช่วงนี้ก็บอกให้ฟังเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะครับผมช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันศุกร์นี้นะครับผมนะแล้วเองคุณเองก็ยังอยู่กับคนเก่าๆอยู่นะครับผมนะช่วงนี้ไม่ชอบผู้ชายแก่นะครับผมผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ สรุปก็คือช่วงนี้หมุนเงินเก่งนะครับผู้ที่เกิดวันศุกร์นี้นะครับค่อนข้างจะหมุนเงินเก่งนะครับ ถามว่าอาจารย์นะผมนะดิฉันนะครับเกิดเกิดวันศุกร์เนี่ยมันมีไพ่จะมีไพ่ Temperance ขึ้นมาถูกต้องครับมีไพ่ Temperance ขึ้นมาแต่มีไพ่ Justice ขึ้นมาอยู่ด้วยก็คือดวงตาคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน เรื่องของความรักก็คือคุณมีไพ่ใบไหนครับอาจารย์คะนะครับผมนะคุณหยิบไพ่ก็คือไพ่ The Star ขึ้นมานะผมนะไพ่ The Star ขึ้นมาแต่มีไพ่สองเหรียญเข้ามาอยู่ด้วยนะครับผมนะการเงินของคุณก็คือการความรักคุณก็คือช่วงนี้มีไพ่หนึ่งเด็กหกถ้วยครับทานโทษนะครับมีไพ่หกถ้วยก็แปลว่าคุณยังชอบผู้ชายเด็กๆนะครับผมไม่ชอบผู้ชายแก่ว่างั้นเถอะนะครับผมผู้ที่เกิดวันศุกร์นี้นะครับผมนะแล้วก็สุดก็คือเรื่องเงินนะครับผมนะช่วงนี้ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายนะผมจะมีกินหรือไม่กินขอฉันสวยไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันศุกร์นี้นะฮะโอเคเราไปดูผู้ที่เกิดวันเสาร์กันเลยครับผมนะฮะ นะฮะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับช่วงนี้คุณทำงานหนักมากเลยก็เหมือนอาจารย์เลยนะครับผมช่วงนี้มีแต่งานครับผมช่วงนี้นะครับ ถามว่าอาจารย์ครับผมถ้าเป็นเรื่องการเงินนะครับได้ไพ่ Temperance นะครับผมช่วงนี้เงินหมุนสะพัดนะครับว่างั้นนะครับผมผู้ที่เกิดวันเสาร์นี้นะครับผมนะเงินหมุนสะพัดเงินเข้ามาไวนะผมนะช่วงนี้งานด้านหมอดูดีมากนะครับผมนะ ความรักครับผมช่วงนี้คุณที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัวเท่าไหร่นักนะครับผมช่วงนี้เนื่องจากเราต้องต่อสู้กับเรื่องกับงานไพ่หนึ่งดาบขึ้นมานะครับ ข้อต่อไปครับผมเน้นเรื่องงานเป็นหลักสิบไม้เท้าขึ้นมานี่ก็งานนะครับผมนะแล้วก็การงานของคุณค่อนข้างขยายตัวเติบโตดีมากสรุปเลยว่าคนที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้เน้นเรื่องงานเรื่องเงินเข้ามาเลยนะคุณนะ สุขภาพผู้ที่เกิดวันเสาร์นี้นะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังกับผมจะปวดขาข้างซ้าย นะครับจะปวดขาข้างซ้ายแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องสายตาด้วยนะครับผมช่วงนี้ต้องระมัดระวังสายตาด้วยนะครับ นี่คือดวงชะตาของคุณทั้งเจ็ดวันนะครับผมนะ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผมทานโทษนะอ่าก็บอกให้ฟังว่าบางครั้งนะผมนะการอัดดวงของผมเนี่ยจะจะสั้นบ้างยาวบ้างนะครับผมนะก็จะพยายามทำให้ให้อัพให้ ตรงใจนะผมไม่ยืดเยื้อจนเกินไปนะครับผมนะฮะ ขอขอบคุณนะครับผมผู้ที่เข้าไปกด subscribe ผมนะครับผมนะแล้วก็วันครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมทิ้งท้ายนะครับวันที่สิบสี่นี้นะครับผมอาจารย์โต้ยหมอดูนักบุญจะทำการเลี้ยงพระนะผมจำนวนสิบองค์นะสิบรูปนะครับผมเลี้ยงพระทหารเพลนะครับผมนะและจะถือโอกาสเน็ตนัดศิษยานุศิษย์นะครับผมมารวมกันด้วยครับผมในไหว้ครูด้วยนะครับก็ท่านใดครับผมนะอยากจะมาร่วมบุญกับอาจารย์โต้ยนะครับผมเรียนเชิญได้ที่วัดศรีบุญเรืองตรงศาลาการประเรียนชั้นสองวัดศรีบุญเรืองนะครับผมนะ สำหรับนี้นะครับผมนะขอให้ทุกท่านนะผมอยู่ มีความสุขนะผมโชคดีมีความสุขทุกๆท่านทุกๆคนนะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าผมอาจารย์โต้ยหมอดูนักบุญ สวัสดีครับ